สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากเราได้พูดถึงเรื่อง NDVI การคำนวณ NDVI การ resampling จากภาพ ข้อมูล ตั้งต้นนะครับ ให้มันมีพิกเซลเท่ากันเท่ากับ 10 เมตรนะครับ ทุก band แล้วเราก็เอามาทำเป็น NDVI เพื่อมาวิเคราะห์นะครับ พื้นที่ของเรา พื้นที่ของเรา พื้นที่นี้นะครับ แล้วในจังหวัดสุโขทัยนะครับ สุโขทัย ใน บริเวณอำเภอคีรีมาศอำเภอเมืองอำเภอกงไกรลาศอำเภอบางระกำนะครับ แล้วก็ลานกระบือ นะครับ ทีนี้ เราลองมาดูนะครับว่าไอ้ที่สีเขียวเนี่ยเขาปลูกอะไร นะครับ ดูยังไง ดูจาก Google นะครับผมใช้ Google Earth Pro เนื่องจาก Google Earth Pro เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกเวลาได้ นะแต่มันเป็นเวลาที่มันใกล้เคียงนะฮะใกล้เคียงไม่ใช่เป็นเวลา ที่ถ่ายภาพ จริงนะทีนี้ เวลาของเราเนี่ยก็คือเรา นะครับ ปี 2019 เดือน 11 พฤศจิกายนนะครับวันที่ 26 ทีนี้เราก็ไปที่ Google Pro ตรงนี้ แล้วเราก็ เลื่อนไปที่ประเทศไทยของเราแล้วก็ซูมนะ ซูมไปบริเวณ จังหวัด อันนี้จังหวัดสุโขทัยนะครับอุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับอันนี้ เมืองพิษณุโลกตรงนี้เมืองสุโขทัยอยู่ตรงนี้สนามบิน แล้วก็นี่มอนอนะครับ นี้อุทยานแห่งชาตินะครับ อันนี้เขาหลวงนะครับบริเวณนี้นะฮะแล้วก็ สุโขทัยแล้วทีนี้เราจะดู มีตำบลทุ่งหลวงตะโนด ท่าฉนวนนะครับ โอเคยางซ้ายน้ำท่วมประจำนะครับแล้วก็ มีแม่น้ำยมทีนี้เราลองมาดูกันนะครับว่า บริเวณนั้น ปลูกอะไรกันทีนี้เราเปิดตรงนี้ แล้วปี นะปี 2019 ปี 2019 วันที่อยู่ตัวที่2นะครับเดือนนี้ตัวแรกนะ ปี 2019ทีนี้ 2019 เนี่ย มันมีเดือน 3 วันที่ 29 ใช่ไหมครับก็คือเดือนมีนาที่ 29 เราไม่มีเดือน 11 ทีนี้เรา ด้วยเราตั้งสมมติฐานว่า เกษตรกรเนี่ย ไม่เปลี่ยนแปลงการเพาะปลูกเท่าไหร่หมายความว่าถ้าเป็น เดือนเมษาเขาก็ต้องปลูกเหมือนเดิมกับเทียบกับปีที่แล้ว ถ้าเป็นเดือน พฤษภาก็ปลูกเหมือนกันถ้าเป็นเดือนพฤศจิกาล่ะมันก็ปลูกเหมือนกันอันนี้คือสมมติฐานของเราแต่อาจจะ ผิดนะฮะเดี๋ยวเราลองดู มันจะไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอที่จะเทียบเคียงอะไรได้บ้างนะ ปี 2018 2018 โอเคน่าจะได้ราวๆนี้นะฮะ2018เดี๋ยวนะ2018ไม่ได้2018ไม่ได้ เราต้องเอา 2,000 โอเคเดี๋ยวซูมก่อนบริเวณบ้านหลุมนะอันนี้สุโขทัยนะครับ สุโขทัยแล้วก็บ้านหลุมตรงนี้ สุโขทัยเดี๋ยวเราดูภาพของเราก่อน ภาพของเราเนี่ย เมื่อเราซูมออกตรงนี้คือเมืองสุโขทัยนะครับเมืองสุโขทัย แม่น้ำยมไหลผ่านเมืองสุโขทัย สุโขทัยโอเค จากเมืองสุโขทัยมาตรงนี้แล้วก็ทางตะวันออกทางเมืองสุโขทัยครับทางตะวันออกของเมืองสุโขทัยเนี่ย ตะวันออกเมืองสุโขทัยเนี่ยจะมีสีแดงๆอยู่ ทีนี้เราลองใช้อันนี้วัดดิ นะครับ ลองวัดดู ลองวัดระยะทางนะครับคร่าวๆ ไปทางตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าตะวันออกเฉียงใต้แล้วกันนะครับแถวนี้ อันนี้แถวนี้จะเป็นบ้านหลุมนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ ประมาณ10 กิโลเมตรทางตะวันออกเฉียงใต้ จากศูนย์กลางนะครับอันนี้เป็นลำน้ำยมแล้วก็อันนี้ถนน นะครับถนนจะไป เมืองเก่านะครับจะไปเมืองเก่านะครับประมาณ10 กิโลเมตรโอเค ทางตะวันออกเฉียงใต้ ทีนี้เราหาละ นี่เราเห็นไหมมีบ้านหลุมอยู่ที่ผมพูด บ้านหลุม แล้วเราลองดูสิ ว่า บริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ เดี๋ยว ล้างก่อน โอเค เป็นนี้นะครับ ผ่านบ้านหลุมมาแล้วราวนี้ ถ้าเลื่อนก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ แถวๆเนี้ยนะครับ อันนี้บ้านหลุมใช่ไหมครับ บ้านหลุมตรงนี้นะครับหมู่บ้านตรงเนี้ย อันเนี้ยเมืองสุโขทัยอันนี้บ้านหลุมแล้วก็ถัดออกไปจากตรงเนี้ย ก็จะเป็นชุมชน เป็นบริเวณที่เขาปลูก พืชนะครับ นั่นก็คือเนี่ยเมืองสุโขทัยแล้วก็มีบ้านหลุมแล้วก็ไอ้ที่สีแดงสดๆปื้นใหญ่เนี่ยนะครับเราอยากรู้ว่าใน Google เนี่ยมันคืออะไร โอเคคือบริเวณนี้นะ แล้วทีนี้เรามาเลื่อนดูนะฮะ ว่าเขาปลูกอะไรกัน ทีนี้มันจะบริเวณนี้เราลองซูมเข้าไปหน่อย ซูมเข้าไปเขาปลูกอะไรกัน เดือน11ใช่ไหมครับ เดือน11โอเคมันมี2018เดือน อ๋อนี่เดือน5เดือน5เนี่ยนะ เดือน11วันที่5นะครับเดือนมาก่อนนะระบบเนี่ยนะครับโอเค ละตำบลบ้านหลุมตรงนี้แล้วก็ไอ้ที่อยู่ห่างออกไปเนี่ยตรงเนี้ยเขาปลูกอะไรผมอยากรู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยปืนๆตรงเนี้ยปลูกอะไร นะครับปลูกอะไร นั่นก็คือ ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ไปที่ SNAP ที่ SNAP นะครับจากตรงนี้นะครับตรงเนี้ย อันนี้สุโขทัยอันนี้บ้านหลุม ตรงนี้กับตรงนี้ปลูกอะไร เราจะดูตรงนี้ก็ได้นะครับโอเคเราก็ ลองดูจากตรงนี้ แล้วเราทำไง ซูมเข้าไปมันก็ไม่รู้เอาคนลงไปวางครับ ดูสิไอ้เขียวๆนี่เขาปลูกอะไร เห็นไหมฮะ11เนี่ย ก็คือเดือนพฤศจิกาเนี่ยเห็นไหมฮะ คือข้าวเนี่ย เห็นไหมฮะ ข้าวเนี่ย กำลังออกรวงนะครับจะเป็นสีเขียว เปลี่ยนไปจะเป็นสีเหลืองแล้วแหละนะครับ คืออีกนิดเดียวก็จะเก็บเกี่ยวละนะครับ อันเนี้ย เห็นไหมฮะอันนี้คือรถ Street View ที่ติดอุปกรณ์ตรงนี้ มีเงาดูเงานะครับดูเงา เนี่ยประมาณนี้นะครับเราก็สามารถ ใช้ไอ้ตัวเนี่ย Street View เนี่ยแหละครับ ในการเช็ค นะครับในการตรวจเช็ค ว่าอันเนี้ยคืออะไร ในพืชนั่นคืออะไรพื้นที่นั้นคืออะไร พื้นที่นั้นคืออะไรด้วยวิธีนี้นะครับ โอเคเราจะดู อย่างนี้นะครับแล้วทีนี้ เราได้ NDVI ละ ทีนี้เราอยากได้ ไอตัว NWI ครับ NWI นี้ก็เหมือนเดิมนะครับเราอยากคำนวณหา NWI NWI คืออะไร เราไป หาตรงนี้ก่อน NWI อันนี้คือ search NWI ก็ search เลย NWI Sentinel 2 Formula นะครับ NWI ตรงนี้ ก็ search ไปเลยเพราะว่าอยากจะรู้ว่าใช้ band อะไร band ที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะ นั่นก็คือเขาใช้ NIR ลบด้วย MIR นะครับหารด้วย NIR บวกด้วย MIR ก็คือเป็นทำสัดส่วนกันเป็นดัชนี นั่นก็คือเป็น band 8ใช่ไหมครับเนี่ยอินฟราเรด ของ Sentinel 2 และ band 12นะครับของ Sentinel 2 NWI เอาไว้ใช้อะไร Vegetation Index Sensitivity to the water content of vegetation and its complementary NDVI นั่นก็คือว่า มันจะ sensitive ก็คือสามารถตรวจวัดน้ำได้นะครับ น้ำได้ชื่อเต็มมันคือ normalized difference water index นั่นคือดัชนี น้ำแตกต่างดัชนีความแตกต่างของน้ำที่ normalize ละนะครับทำให้ normalize ก็คือทำให้เป็นค่าระหว่าง -1จนถึง +1นะครับ นั่นก็แสดงว่าถ้าเป็น +1เข้าใกล้ +1เนี่ยอันเนี้ย มันจะเป็น น้ำนะครับอันนี้ก็เป็น Food Security นะครับได้ใช้ไซต์เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ band 8 กับ band 12นะครับอันนี้ก็มี paper อยู่นะครับของเกา นะครับ Remote Sensing of Environment โอเคเดี๋ยวเราลองมาทำใน Snap ดูแล้วก็ จากภาพ Resample ตัวนี้นะครับ คลิกขวาภาพ Resample คลิกขวา Band Map ก็ใช้ band เขาใช้ band อะไรนะ band 8 ลบ band 12 ใช่ไหมครับ แล้วบวกด้วย band 8 บวกด้วย band 12 นะ band 12 นะ นั่นก็คือ band 8 near infrared band 12นะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ ของ Wikipedia ของ Sentinel 2 band 8 คือ near infrared band 12 คือ short wave infrared short wave infrared นะครับ band 12เนี่ยใช้ short wave infrared โอเค อันนี้เราก็เป็น NDWI นะครับ Normalized Difference Water Index นะครับ เราใส่เข้าไปทำการคำนวณเข้าไป โอเคนะครับ โอเค แล้วมันก็จะไปเพิ่มไปเป็น band หนึ่ง นะครับ เป็น band หนึ่ง คลิกตรงนี้แล้วก็ขยาย ตรงนี้ก็เป็น NDWI แต่เป็น virtual ตัว V นี่คือ virtual ชั่วคราวนะครับ virtual ว่าชั่วคราว ถ้าเราเป็น convert band เนี่ยจะเป็น band ปกติละ เป็นหนึ่งใน band นั้นนะเอาหายไปไหนแล้วเนี่ย NDWI A หายไปนะครับ โอเคแล้วลองทำใหม่ band map NDWI B 8ลบ B 12หารด้วย B 8บวก B 12โอเค นั่นคือตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ ทีนี้เราเลือกสี ตัวนี้ โอเค นั่นก็คือเขาบอกว่ามันจะ NDWI มันจะ sensitive กับ โอเค มันจะ sensitive กับน้ำแล้วก็กับ vegetation นะครับ โอเค น้ำกับ vegetation น้ำกับ vegetation นะครับ เดี๋ยว เราลองดูนะ คืออะไรที่มันเป็นพืชพันธุ์กับน้ำเนี่ยมันก็จะแสดงเด่นขึ้นมา แสดงเด่นขึ้นมา เขาบอกว่าจะใช้ประกอบกับ ไอตัว NDVI NDVI คือตัวนี้ใช่ไหมครับ NDVI คือตัวนี้โอเคอันนี้ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราทำอย่างนี้ ดูนะครับ ว่า บริเวณที่มันเป็นสีแดงเนี่ยคือพืชพันธุ์นะครับ อันนี้ NDVI สีเขียวใช่ไหมครับนั่นก็คือเข้าใกล้บวกหนึ่ง อันเนี้ย สีน้ำเงินเข้าใกล้บวกหนึ่งแต่ทีเนี้ยน้ำเนี่ยนะครับน้ำตรงนี้ NDVI จะเป็นค่าต่ำแต่น้ำเนี่ย ของ NDWI เนี่ยจะเป็นค่าสูงนะครับอันนั้นก็คือสามารถแอดมาเป็น1แบนได้ตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้ นะครับ โอเคละ เราได้ค่าประมาณนี้มานะเดี๋ยวเราก็ จะไปต่อในเรื่องการจำแนกนะครับ การสิ่งปกคลุมดินโดยการเลือก training area นะครับในโปรแกรม SNAP นะเพื่อแล้วก็เราก็จะมาวิเคราะห์ training area ค่าสถิติที่เราเลือกมาดูโดยดู spectral signature นะครับในคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ